สวัสดีครับ ร้าน PC Tractor อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับผม วันนี้มี 36 แปลงเข้าใหม่หนึ่งรายการครับผม อันนี้เป็น 3608 SP ครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับ รถเครื่องเดิมๆครับผม จดทะเบียนปี 58 ครับ ตัวรถสีสันเดิมๆครับผม รถเครื่องเดิมๆครับ รถไม่เคยตัดท่อนครับ เกียร์ไม่เคยเปิดครับผม ช่วงล่างครับ แห้งๆเลยรถคันนี้ครับ ซีลล้อสองฝั่งยังไม่เคยแกะเลยครับ ขอบล้อด้านใน รถไม่ผุนะครับ รถไม่ได้ลงน้ำครับ ยางหน้าหลังใช้กันยาวๆครับผม กันหน้าตราช้าง ผานหลังเป็นผาน6ใบ22ครับ หลังคาเปลี่ยนให้ใหม่ครับ เครื่องดีไฮดรอลิกใช้งานปกติครับผม สภาพพร้อมใช้งานครับผม ลูกค้าท่านใดหาอยู่ก็แวะมาชมได้ครับอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเบอร์โทร 0816004753 0984422502 ครับผม ร้าน PC Tractor ห่างตัวอำเภอเบญจลักษ์1กิโล ห่างสามแยกหนองงูเหลือม3กิโล และห่างสี่แยกบ้านจาน7กิโลครับผม ลูกค้าท่านใดมาไม่ถูกยังไงก็โทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอให้มันหมานเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ